Great Corner สวัสดีครับ ระบบติดตามยานพาหนะที่จะทำให้ทุกการเคลื่อนไหวอยู่ในสายตาคุณ เพราะปัจจุบันนี้ธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันที่สูงขึ้น และปัญหาก็ซับซ้อนมากขึ้นด้วย ข้อมูลจึงมีความสำคัญมากต่อการตัดสินใจ ควบคุม และสั่งการ เราลองมาดูปัญหาที่พบกันมากที่สุด ในการจัดการกลุ่มรถกันดูนะครับ ยุ่งซะแล้วสิครับทีนี้ คนขับก็ไม่รับสาย ไม่รู้ว่าสินค้าถึงไหนแล้ว แล้วเราจะตอบลูกค้าว่ายังไงดีล่ะครับ แล้วเราไปดูปัญหาต่อไปครับ ดูพี่เขาทำสิครับ ขับรถก็เร็ว และยังออกนอกเส้นทางอีกด้วย เถ้าแก่จะรู้ไหมเนี่ย เราไปดูปัญหาการทุจริตกันบ้างครับ เฮ้อ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยล่ะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าที่จะเกิดจากการทุจริต ได้แต่สงสัย แต่ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิด แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามีวิธีจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ ไม่ยากครับ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่รู้ข้อมูลจริงที่สำคัญ คุณก็สามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างเฉียบขาดในแบบของคุณเอง และคุณเองก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการนำระบบ จี พี เอส ติดตามรถของเราไปใช้ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการ ลดต้นทุน ลดอุบัติเหตุ และรู้ทันพฤติกรรมทุจริตด้วยครับ เพื่อข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น ลองติดต่อฝ่ายขายเราดูสิครับ
Great Corner สวัสดีค่ะ
แน่นอนครับ เพราะจากนี้ไปทุกการเคลื่อนไหวจะอยู่ในสายตาคุณ